สวัสดีครับผมตุลจากthatul channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันอีกแล้วนะครับ เรื่องของการปรับ speed เว็บไซต์นะครับ ซึ่งในหัวข้อวันนี้ที่เราจะคุยกันนะครับ เรื่อง LCP นั่นเองครับ หรือ Largest Contentful Paint นะครับ ผมก็จะมาอธิบายแล้วก็สอนวิธีปรับให้กันนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จัก LCP กันก่อนนะครับ LCP นี่คือค่าอะไร ก็ตอนที่เราเวลาปรับ Speed Insight นะครับ หรือเราเช็ค Speed ของเว็บไซต์ของเรานะ มันก็จะเป็นค่าตรงนี้นะครับ LCP เนี่ย Largest Contentful Paint นะครับ ก็ LCP เนี่ยคำอธิบายของมันก็คือ อะไรก็ตามนะครับที่เรา ที่เว็บหน้าเว็บของเราเนี่ยมันโหลดออกมา ที่อยู่ใน viewport อธิบายก่อนว่า viewport คืออะไร viewport เนี่ยก็คือ หน้าต่างที่มันแสดงขึ้นนะครับในเบราว์เซอร์นะครับ ตอนที่ เว็บไซต์ของเรามันโหลดออกมาครั้งแรกนะครับ โดยที่พอเรากดเข้าเว็บไปปุ๊บ อะไรที่มันโหลดมาครั้งแรกเนี่ยเราเรียกว่า viewport ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง LCP เนี่ยก็คือ element ที่ใหญ่ที่สุดใน viewport นะครับ ซึ่ง LCP เนี่ยอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็นรูปก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นวิดีโอก็ได้ หรืออาจจะเป็นข้อความก็ได้ แล้วมี background รูปข้างหลังนะครับ ก็คือ element ไหนที่ใหญ่ที่สุดครับใน viewport เนี่ยก็คือตัว LCP นั่นเอง แล้ว LCP สำคัญยังไงนะครับ LCP เนี่ยคือ Google เขาบอกว่าเวลาที่ คนมาเปิดหน้าเว็บของเราเนี่ยแล้ว คอนเทนต์ที่มันใหญ่ที่สุดเนี่ยลูก คนที่เข้ามาเว็บเราเนี่ยเขาก็จะเห็นเป็นส่วนแรกครับ แล้วก็ทีนี้ถ้าสมมติไอ้ตัวคอนเทนต์ที่ใหญ่ที่สุดอะหรือจุดเด่นที่สุดหรือว่าจุดดึงดูดที่สุดของเว็บของเราเนี่ยมันไม่โหลดสักทีนะครับ หน้าเว็บมันก็จะเป็นหน้าขาวๆอ่ะคือมันยังไม่โหลดถูกไหมดังนั้นนะครับมันก็จะเป็นการสร้าง experience ที่ไม่ดีให้กับuser นะครับดังนั้นเขาจึงบอกว่าส่วนที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยมันควรจะโหลดเร็วๆนะครับก็คือไม่ให้เกิน 2.5 วินั่นเองนะครับซึ่งค่ากำหนดที่ Google บอกนะครับก็คือค่าที่ดีที่สุดเนี่ยคือไม่เกิน 2.5 วินาทีนะครับตอน Audit ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเกิน 4.0 ขึ้นไปนะครับ ก็จะกลายเป็นสีแดงนะครับ ก็คือเป็นค่าที่แย่มากนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องวิธีของการปรับแต่ง LCP ของเว็บไซต์ของเราแล้วกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับที่เราจะต้องโฟกัสก็คือเรื่อง host หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ของเว็บไซต์ของเรานั่นเอง host เซิร์ฟเวอร์ที่เร็วๆนะครับจะทำให้ตัวการ transfer ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันจะรวดเร็วนะครับรวมไปถึงสถานที่ตั้งของ host นะครับ คือถ้า host เนี่ยมันอยู่ใน ใกล้กับผู้ใช้นะครับ มันก็ยิ่งจะทำให้การเข้าเว็บไซต์เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ CDN นั่นเอง CDN เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราเอาหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยไปตั้งใกล้ๆกับตัว ที่ลูกค้าอยู่นะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติลูกค้าอยู่อเมริกาอย่างเงี้ยเราก็ host ของเราอยู่ไทยเนี่ยเวลาที่เราเชื่อมต่อกันเนี่ยบางทีมันอาจจะนานใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติเราใช้ CDN เนี่ยมันก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่า copy เว็บของเราเนี่ยจาก host ของเราเนี่ยไปไว้กับ host ที่อยู่ใกล้ๆอเมริกา แล้วเวลาคนที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยเขาจะเรียกใช้เนี่ยเขาก็จะเรียกใช้คอนเทนต์เนี่ยจาก CDN ที่อยู่ใกล้ๆของเขา อันนี้คือคร่าวๆของ CDN นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ CDN เนี่ยก็จะช่วยในการทำให้ตัว LCP ของเราเร็วขึ้น เว็บไซต์ของเราเร็วขึ้นนะครับ คือการเข้าถึงเว็บไซต์เนี่ยเร็วขึ้นนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ถามว่าถ้าเราทำเว็บไทยเนี่ยลูกค้าไทยเราเข้าเร็วแล้ว แล้วเราจำเป็นจะต้องสนใจ CDN สำหรับของต่างประเทศไหม คือผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาเรา audit เว็บไซต์ใน Speed Insight อะไรพวกเนี้ยคือเรา audit กับเว็บที่มันเป็น worldwide เราไม่ได้ audit ในเว็บที่เฉพาะอยู่ในไทยอย่างเดียวดังนั้นนะครับค่าที่ออกมาเนี่ยโอเคเว็บไซต์ในประเทศไทยเราอาจจะเร็ว แต่พอ ไป audit ขึ้นมาเนี่ยบางที ไอตัวเว็บไซต์ของเราเนี่ยไปโหลดที่ต่างประเทศเนี่ยช้าค่าที่มันออกมาเนี่ยมันได้น้อยทำให้ส่งผลกระทบต่อ SEO ของเรานะครับ ดังนั้นนะครับถ้าคำแนะนำของผมเนี่ยคือถึงแม้เว็บไซต์ของเราที่อยู่ในไทยเนี่ยมันจะเร็วอยู่แล้ว แต่เราอยากจะให้คะแนน Audit มันดีๆนะครับ เราก็จำเป็นที่ต้องทำ CDN อยู่ดีนะครับ ซึ่ง CDN เนี่ยก็อาจจะใช้ของ Cloudflare ก็ได้นะครับ ซึ่งก็ฟรีนะครับ ถัดจากเรื่อง host นะครับ เราก็มาพูดถึงเรื่องการปรับแต่งในหน้าเว็บไซต์ของเราบ้างนะครับ ว่าอะไรทำให้ LCP ของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของการ ทำ cache นะครับ cache คือไฟล์ที่สร้างมาเพื่อให้หน้าเว็บไซต์ หรือว่าให้ตัวเบราว์เซอร์เนี่ยมันดึงออกมาใช้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ คือไม่จำเป็นต้องดึง resource ทั้งหมดนะครับมาจากตัวเซิร์ฟเวอร์ ตัว cache เนี่ยจะทำให้ตัวหน้าเว็บเนี่ยมันโหลดเร็วขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับก็คือเราก็ควรใช้ปลั๊กอินนะครับที่ ช่วย manage ในเรื่องของ cache นะครับ ตัวที่ผมแนะนำนะครับก็คือ WP Rocket นะครับ ตัวนี้เสียตังค์แต่ว่าผมคิดว่ามันค่อนข้างครอบคลุมนะครับ แล้วก็ มันสามารถปรับแต่งได้แทบทุกอย่างเลยนะครับในปลั๊กอินเดียวนะครับ ก็แนะนำเป็น W Rocket นะครับ แล้วก็ตัวอื่นที่แนะนำนะครับ ก็อาจจะเป็นพวกของตัว WP Fastest Cache WP Super Cache นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะเลือกใช้ตัวเครื่องมือ Cache อะไรนะครับ ซึ่ง Cache เนี่ยมันจะมี Cache อีกแบบหนึ่งก็คือ Cache กับตัว CDN นะครับ คือถ้าสมมุติเราใช้ Cloudflare เนี่ยเราสามารถ save cache โดยเฉพาะนะครับให้อยู่ในของตัว CDN ที่เราใช้ได้นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือการลด CSS หรือ JavaScript blocking time นะครับ blocking time คืออะไร คือ ผมเคยอธิบายเรื่องของการโหลดหน้าเว็บไซต์มาครับ เรื่องของ DOM นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเรื่องของ DOM เนี่ยไว้ตรงด้านบนของวิดีโอนะครับ หลักการของการโหลด DOM เนี่ยก็คือมันจะโหลดจากด้านบนสุดลงมาข้างล่างนะครับ คือถ้าสมมติเป็นหน้าเว็บของเราใช่ไหมมันก็จะเริ่ม render หรือว่าเริ่มโหลดเนี่ยจากด้านบนแล้วก็ลงมาข้างล่างไปเรื่อยๆนะครับ ตามตัว HTML แต่ละบรรทัดบรรทัดแต่ละบรรทัดนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าสมมติมันมีบรรทัดไหนนะครับ ที่มี JavaScript หรือว่ามีตัว CSS นะครับ ที่มัน error หรือว่ามัน Blocking อะไรอยู่นะครับ บางทีอ่ะมันจะทำให้ตัวส่วนตรงนั้นนะมันไม่โหลดนะครับ หรือว่ามันโหลดช้านะครับ ดังนั้นนะครับเราต้องพยายาม ข้ามสคริปต์หรือว่าทำให้ตัวพวกสคริปต์ต่างๆ ที่มันโหลดช้าหรือมันไม่โหลดเนี่ยให้มันไม่ก่อปัญหาขึ้นมานะครับ ตรงนี้สามารถแก้ได้ใน WP Rocket ได้ทั้งหมดเลยครับ อย่างแรกก็คือการ optimize ไฟล์ต่างๆนะครับ ก็คือ 1 คือ minify พวก CSS ไฟล์ การ minify เนี่ย minify คืออะไร ก็คือปกติแล้วเนี่ยเวลาไฟล์ CSS เนี่ยเราก็จะเรียงกันเป็นแถวเป็นแถวบรรทัดสวยงามนะครับ การ minify ก็คือการเอาพวก space เอาพวกอะไรที่มันไม่จำเป็นนะครับ ให้มันออกไปแล้วก็พอมันไม่มีพวก space ไม่มีพวกวรรคย่อหน้าอะไรเนี่ย มันจะทำให้ขนาดไฟล์เนี่ยมันลดลงนะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้เวลาการโหลดสคริปต์หรือว่าการโหลดไฟล์ต่างๆเนี่ยมันเร็วขึ้นนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือการเอา CSS ที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับ ส่วนตรงนี้อาจจะ ยาวนิดนึงนะครับ ก็คือหลักๆก็คือ เราจะพยายามเนี่ยเราต้องไปดูนะครับตอน Audit เนี่ยว่ามันมี CSS หรือ JavaScript ตัวไหนเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยบางทีเราลงปลั๊กอินหลาย ๆ ตัวลงไปเนี่ยปลั๊กอินเนี่ยมันโหลดตลอดเวลานะครับ คือมันอาจจะแทรกโค้ดเนี่ยเข้าไปใน header ซึ่งตัว header เนี่ยก็มันก็จะโหลดทุกหน้า ทั้งที่ในหน้านั้นนะมันไม่จำเป็นที่จะต้องโหลดตัว CSS ตัวนั้น ก็จะทำให้มันนานนะครับ ดังนั้นนะครับ ตัว CSS หรือ Java ตัวไหนที่ไม่จำเป็นเนี่ยก็เราก็พยายามเอาออกนะครับ ก็ถ้าหากคุณใช้ WP Rocket นะครับ คุณสามารถติ๊ก 2 ตัวนี้ได้ครับ ก็คือ load JavaScript deferred นะครับ ตรงนี้ก็คือการให้ JavaScript ของเราเนี่ยมันเลื่อนออกไปนะครับ ในส่วนที่เรายังไม่ต้องใช้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ delay JavaScript execution นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือให้ตัวพวก JavaScript ต่างๆ ที่มันเป็นพวกของไอ้ third party ต่างๆ เนี่ยมันทำงานทีหลังนะครับ ก็ให้ติ๊ก 2 ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จะช่วยให้เราได้ LCP อ่ะที่รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะยังไม่โหลดพวกนี้นะครับ Optimize CSS Delivery นะครับ ตัวนี้ก็ช่วย ลดพวก blocking CSS ต่างๆ นะครับ ในหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็ติ๊กไปเหมือนกันนะครับ ก็จะมีส่วนอื่นๆ เช่นcombine CSS เนี่ย ตรงนี้ก็ติ๊กไปก็ได้นะครับ ก็คือเป็นการที่จะรวม CSS ไฟล์ทุกไฟล์เนี่ยให้มันอยู่ใน request เดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการตั้งค่าของตัวพวก cache ของพวกของไฟล์ optimize ต่างๆ นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ LCP นะครับ ซึ่งสรุปนะครับสำหรับการ optimize ในหน้าเว็บไซต์ของเรามีอะไรบ้างหนึ่งคือการทำ cache นะครับไม่ว่าจะเป็น cache ของในตัว WordPress ของเราเองนะครับ กับ cache ของ CDN นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือลด rendering blocking time นะครับ ซึ่งการลด rendering blocking time พวกเนี้ยก็คือเช่น การทำ minify CSS ทำ combine CSS นะครับ optimize CSS delivery minify JavaScript นะครับ แล้วก็ โหลด JavaScript ให้มัน deferred นะครับ ก็คือเลื่อนการโหลด JavaScript นะครับ แล้วก็ delay JavaScript execution นะครับ ก็คือการให้พวกJavaScript ที่เป็น third party ต่างๆเนี่ยมันโหลดทีหลังนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นการปรับแต่งในหน้าเว็บเรานะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับคือการ optimize ตัว LCP ของเราเองเลยนะครับ การ optimize ตรงนี้ทำอะไรได้บ้างครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติมันเป็นรูปนะครับ ถ้าสมมติLCP ของเราเป็นรูปเนี่ย เราก็ ทำการ optimize ตัวไฟล์รูปนะครับ ให้มันเหมาะสมนะครับหนึ่งคืออาจจะเป็นการ compress นะครับ เลือกใช้ตัวไฟล์ให้เหมาะสมนะครับ เช่น JPG หรือ WebP เนี่ยมันก็จะโหลดเร็วกว่า PNG นะครับ เพราะมีการ compress ที่ดีกว่านะครับ อย่างที่ 2 ก็คือเลือกขนาดไซส์นะครับให้เหมาะสมนะครับ ก็อย่าใส่ตัวไซส์เนี่ยที่มันใหญ่เกินไปนะครับ บางทีถ้าสมมติเราใช้ไฟล์ที่มันมีความละเอียดสูงใหญ่เกินไปเนี่ยมันก็ทำให้โหลดช้านะครับ อย่างที่3นะครับ ถ้าสมมุติเป็นตัวอักษรนะครับ ตรงนี้เราควรจะทำ preload ของตัวฟอนต์นะครับ preload ของฟอนต์เนี่ยถ้า ตรงนี้เราสามารถจะทำการ preload ได้เองนะครับ โดยที่ใส่โค้ดนะครับ link rel แล้วก็ preload นะครับ ตรงนี้อาจจะยากไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าสมมุติคุณใช้ WP Rocket นะครับ ก็ สามารถมาตรงที่ preload นะครับ ตรงที่ preload เนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะมี preload font อยู่นะครับ คุณสามารถเอาฟอนต์เนี่ยที่เราเห็นว่ามันโหลดช้านะครับ ตัวอย่างเช่น ตัวนี้ฟอนต์ มีฟอนต์ตัวไหนบ้าง นี่ ตัวนี้นะครับ เราได้ทำการ preload ฟอนต์ตัวที่มันมาช้านะครับ สมมุติตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็ คัดลอกที่อยู่ลิงก์นะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด save นะครับ ตรงนี้ทีเนี้ยฟอนต์ตัวเนี้ยมันก็จะทำการ preload ก่อนนะครับ ก็คือเราเหมือนกับเราบอกว่า เฮ้ย เราจำเป็นที่ต้องใช้ตัวฟอนต์ตัวนี้นะ คุณ ให้โหลดตัวนี้มาเตรียมตัวเอาไว้ก่อนนะครับ ก็จะทำให้ในส่วนของ LCP ของเราเนี่ยที่มันเป็นฟอนต์นะครับ มันโหลดเร็วขึ้นนะครับ ก็ถ้าเป็นวิดีโอนะครับ ก็ optimize ยากหน่อย เพราะว่าวิดีโอเนี่ยปกติแล้วคือไฟล์มันใหญ่อยู่แล้ว แล้วมันต้องโหลดเยอะเนาะ ก็ถ้าอยากจะให้ตัวฮีโร่ของเราเนี่ย หรือว่าตัว LCP ของเราเนี่ยมันเป็นวิดีโอเนี่ยบางทีมันก็อาจจะต้องแลกเรื่องของค่า LCP ไปตรงนี้ก็ลองชั่งใจดูนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็นสรุปคร่าวๆนะครับสำหรับการปรับแต่ง LCP ของเรานะครับ ก็ ถ้ามีคำถามอะไรสงสัยนะครับ ก็สามารถถามสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาตอบนะครับ ถ้าคุณถูกใจคลิปของผมนะครับ ก็ชอบคลิป tutorial อะไรแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ผมด้วยครับ ผมก็จะมีคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยมาพูดคุยเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ Facebook Fanpage ผมด้วยนะครับ แล้วก็ในนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็ผมก็พยายามเขียนคอนเทนต์อะไรดีๆ เข้าไปในนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ได้มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ